สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำไข่เจียวไมโครเวฟกันนะคะ ทำแบบง่ายๆเลยเนาะ ประหยัดเวลาแล้วก็สำหรับคนที่ยังทำกับข้าวไม่ค่อยเป็นเนี่ย ทำเมนูนี้น่าจะทำได้นะคะ โอเค มีไข่ไก่2ฟองนะคะ ตอกไข่เลยนะ ตีไข่นะคะ โอเค ปรุงรสนะคะ ใช้ซอสปรุงรสนะคะ อันนี้ใช้แม็กกี้ขวดใหญ่นะคะ ก็ เหยาะ2เหยาะนะคะ โอเค สำหรับขวดใหญ่เราใช้1เหยาะตอนไข่1ฟองนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ อันนี้เป็นน้ำปลาตาปลาหมึกนะ ตอนนี้มัน ก็เทียบเท่ากับขวดใหญ่นะ2เหยาะ ตีต่อ โอเค แล้วก็เราจะใส่น้ำมันลงไปด้วยนะคะ จะใส่ไปแค่เล็กน้อยนะคะ เทลงไปนิดนึงนะ อันนี้ตีก็ประมาณสักช้อนหนึ่ง ไม่ถึงช้อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ อันนี้ก็ประมาณช้อนครึ่งนะคะ โอเค ตีต่อนะ โอเค เสร็จละ แล้วเดี๋ยวเราจะไปอบนะคะ โอเค ใช้ไฟแรงปานกลางนะคะ เดี๋ยวหมุนไปที่3นาทีนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ โอเค เสร็จละ เดี๋ยวดูกันนะคะ ก็ เดี๋ยวดูไข่กันนะคะ เดี๋ยวยกออกมาให้ดูนะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ไข่เจียวไมโครเวฟนะ ก็ มันก็จะแตกต่างกับไข่เจียวที่ทำในกระทะนิดนึงนะคะ ก็คือว่ามันอาจจะไม่ได้ฟูขนาดนั้นนะ แต่ว่า มันก็จะมีความหอมแล้วก็ความนุ่มนะคะ เป็น ลักษณะที่อยู่ตรงกลางระหว่างไข่ตุ๋นกับไข่เจียวนะ แล้วก็เราทำได้ง่ายด้วยสะดวกประหยัดเวลานะคะ เดี๋ยวจิ้มให้ดูนะคะ เดี๋ยวเอาเนื้อให้ดูนะคะ เนื้อมันนุ่ม หอมอร่อยด้วย ลองทำรับประทานดูนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ